ตอนนี้นะคะทุกคนเราอยู่ที่สถานีรถไฟนะคะ เดี๋ยวเราจะพาทุกคนนั่งรถไฟข้ามประเทศนะคะ ไปเที่ยวที่สวิตเซอร์แลนด์กัน วันนี้เราจะไปที่เมืองซูริชนะคะ ก็จากบ้านเราเนี่ยนั่งรถไฟไปใช้เวลาประมาณชั่วโมงครึ่งนะคะ ทริปวันนี้ก็เลยจะเป็นทริปไปเช้าเย็นกลับ ซึ่งครั้งนี้เนี่ยก็จะเป็นการไปเที่ยวซูริชครั้งแรกของเรานะคะ ก็เดี๋ยววันนี้ไปดูกันว่าเราจะไปเที่ยวที่ไหนได้บ้างในซูริชนะคะ เดี๋ยวเราไปกันเลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็มาถึงที่ซูริคบานฮอฟกันแล้วนะคะทุกคนแต่ว่าก่อนที่เราจะเริ่มกิจกรรมต่างๆ ทั้งมวลของวันนี้นั้นเราจะต้องไปหาอะไรกินกันก่อนนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยประมาณเก้าโมงครึ่งแล้วนะคะ ยังไม่ได้กินอะไรเลยเนาะก็เดี๋ยวจะไปที่คาเฟ่ที่หนึ่งนะคะ ชื่อว่าคาเฟ่เอเลนานะคะ ก็เดี๋ยว จะต้องหาทางเดินไป เพราะว่ายังไม่เคยเดินไปเหมือนกันเนาะก็เดี๋ยว มั่วๆไปด้วยกันเลยค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคนในที่สุดเราก็เดินมาถึงแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไปข้างในกันเลย ตอนนี้นะคะเบเกิล ของเราก็มาแล้วนะคะ เราสั่งเป็นแซลมอนเบเกิลนะคะ แล้วก็มี ลาเต้มัคคิอาโต้เนาะ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะเราก็ breakfast อะไรเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ซึ่งวันนี้เนี่ยเป็นวันเสาร์แล้วก็เป็นวันที่อากาศค่อนข้างดีเลยนะคะ คิดว่าคนน่าจะแบบเยอะแน่นอน วันนี้ไม่มี plan อะไรนะคะ ก็จะแบบเปิด Google Map แล้วก็เดินไปเรื่อยๆนะ เจออะไรแบบดีๆ สวยๆ ก็จะ vlog มาให้ดูแล้วกันเนาะ ตอนนี้นะคะเราก็อยู่ที่ไหนสักแห่งในซูริชนะคะทุกคนฝั่งตรงข้ามเราตรงนั้นก็จะเป็นเอ่อ main station นะคะที่อยู่ตรงนู้นนะคะแล้วก็ข้างหลังก็จะเป็นโบสถ์นะคะน่าจะเป็นเอ่อ Grossmünster นะคะเดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้นกันเนาะตรงนี้ก็เป็นสะพานอะไรสักอย่างหนึ่งนะคะ ก็จะมีความแบบกุญแจเต็มไปหมดเลยนะ อย่าคิดว่าจะมีเฉพาะที่เอเชียนะคะทุกคน ฝรั่งก็เชื่อเรื่องนี้เหมือนกันเด้อ ตอนนี้นะคะทุกคนเราก็เดินเลาะริมแม่น้ำลิมมัดมาเรื่อยๆนะคะ คืออย่างที่บอกนะว่าวันนี้เนี่ยคือไม่มี plan อะไรเลย ก็คือแบบเดินไปเรื่อยๆ เจออะไรก็ vlog นะคะ ก็นั่นแหละเดี๋ยวเราก็จะเดินไปต่อกันนะคะ ข้างบนข้างหน้าเราน่าจะเป็นเอ่อ ลินเดนฮอฟนะคะ เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันเนาะ เดี๋ยวเราไปดูกันค่ะ เดินมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นเหมือนกับตลาดที่ขายแบบพวกดอกไม้สดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จะมีผักด้วย ผักสดนะ แต่ว่าก็เป็นตลาดที่ไม่ได้ใหญ่มากนะคะ เล็กๆ ตรงนี้นะคะทุกคนก็เป็นทางที่แบบว่าเดินเหมือนเดินขึ้นเขาไปเรื่อยๆนะคะ น่าจะไปแบบเป็นที่เป็นจุดชมวิวอะนะคะ ที่เราให้ดูเมื่อสักครู่นี้เนาะ ก็เดี๋ยวจะเดินขึ้นไปนะคะ แอบเหนื่อยอยู่นะเนี่ย ให้ดูข้างล่าง คือเนินสูงมากอะ ในที่สุดนะคะเราก็เดินขึ้นมาถึงแล้วนะคะ ตรงนี้เป็นจุดชมวิวเนาะ แต่ถามว่าสูงมากไหมก็คือ ไม่ค่อยสูงมากค่ะทุกคน แต่ถ้าแบบอากาศดีๆ มองเห็นวิวแม่น้ำเนี่ยก็แบบน่าจะดีมากๆ ทุกคนเดี๋ยวเราจะบอกความปึกของเราให้ฟังนะคะ ก็คือว่าเมื่อกี้เนี่ย เราอะเดินไป ข้ามสะพานตรงนู้นแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นไปด้านบน ที่เป็นเหมือนหอนาฬิกาทุกคนเห็นไหม เออ แล้วเราก็เดินลงมาเดินลงมาทุกคนเดินลงมา ทางนี้นะคะ ซึ่งจริงๆอะเราจะต้องเดิน ไปข้างหน้าเว้ย แต่อันเนี้ยคือเราลงมาตรงเขาที่แบบว่าเป็นทางที่เราผ่านมาแล้วอะ ซึ่งเราก็ต้องเหมือนกับเดินไปเริ่มใหม่เพื่อที่จะไปโบสถ์โกรสมุนสเตอร์เว้ย โอเคค่ะทุกคนไม่เป็นไร ถือว่าเมืองสวย ฟ้าสวย วันนี้อากาศดีจะเดินวนกี่สิบรอบก็ย่อมได้ ตรงนี้นะคะก็จะมีป้ายแยกประเภทของเป็ดของนกนะคะ อาจจะเป็นแบบเป็ดหรือว่านกที่แบบอยู่ในแม่น้ำริมหมัดอันนี้นะคะทุกคน ทุกคนค่ะ ข้างหลังของเราอ่ะมี เอช แอนด์ เอ็ม ทุกคนคิดว่าเราควรจะ เดินเข้าไปใน เอช แอนด์ เอ็ม ไหมคะ คือมันร้อนนะอยากได้หมวก เผื่อจะมีหมวกเนาะ ไป ไป เอช แอนด์ เอ็ม กันเถอะ โอเคค่ะทุกคนก็คือเข้าไปใน เอช แอนด์ เอ็ม แล้วก็ได้หมวกมาใบหนึ่งนะคะ ใบนี้ใบละ ยี่สิบ ฟรังก์ประมาณ ยี่สิบ ฟรังก์นะคะทุกคนตีเป็นเงินไทยก็เท่าไหร่อ่ะ หนึ่ง ฟรังก์มันประมาณ สามสิบห้า บาทอ่ะ เอา สามสิบห้า คูณ ยี่สิบ ไปก็เอาเหอะ ไม่เป็นไรเนาะ นานๆก็ซื้อทีมันจำเป็นอะไรอย่างเงี้ย แล้วก็วันนี้แลกเงินคือแลกมาแบบเหลือๆด้วยนะทุกคน ก็สามารถที่จะใช้เงินสุรุ่ยสุร่ายซื้อของที่ตัวเองอยากได้ได้นะวันนี้ แล้วตอนนี้นะคะเราก็เดินมาถึงที่เอ่อโบสถ์ Grossmünster นะคะ ก็จะเป็นแบบโดมคู่นะทุกคน เดี๋ยวเราจะเดินขึ้นไปกันนะคะ มันน่าจะมีทางขึ้นอยู่ข้างๆนี้ ตรงนี้นะคะเป็นหน้าทางเข้าโบสถ์ Grossmünster นะคะ ก็จะมีแบบเป็นเหมือนกับเป็นไม้แกะสลักอะเป็นหน้าคนอะทุกคน เออ ก็จะแบบเป็น activity ต่างๆ อะไรเงี้ย ซึ่งเราก็ไม่แน่ใจว่ามันจะเขาจะสื่อถึงอะไรอะนะคะ เออ ทุกคนตรงนั้นมันเหมือนแบบเป็นเหมือนสวนสนุกเลยอะเหมือนแบบเป็น center อะไรสักอย่างหนึ่งแหละ เดี๋ยวเราจะเดินไปตรงนั้นกันนะคะ เดี๋ยวข้ามถนนก่อนนะ แก มีชานมไข่มุกด้วยอะ แก้วละเจ็ดฟรังก์ฉันควรจะโดนไหมอะ แต่คือก็ ไม่อยากเสี่ยงว่ะ ไม่กล้าเสี่ยงอะ คือร้านมันอยู่แบบประมาณเหมือนกับเป็นแบบเป็นท่ารถอะไรอย่างเงี้ย แบบเป็นเป็นศูนย์รวมรถบัสรถรถโดยสารอะแบบคิดว่าไม่น่าจะอร่อยอะก็เลยแบบเออไม่กินดีกว่า เดี๋ยวกลัวเสียดายตังค์นั่งเจ็ดฟรังค์ไง จ้า อีดอก ขนาดโคลายัง Swiss made นะจ๊ะ ฮัลโหล ทุกคนเหมือนน้ำพุตรงเนี้ยมันกินได้เลยอะเพราะว่าเราเห็นคนเขาเอาขวดมาลองดื่มกันเว้ย ตอนนี้เราก็เดินเข้ามาในสวนสนุกแล้วนะคะทุกคน แต่เราอะไม่แน่ใจว่าเขาจัดเป็นอีเวนต์หรือว่ามันจะเป็นแบบตลอดช่วงซัมเมอร์นะคะ นี่คนค่อนข้างเยอะเลยทีเดียว เพราะว่าวันนี้นะคะเป็นวันเสาร์นะทุกคน แล้วก็เด็กเยอะมาก ชิงช้าสวรรค์นะคะสำหรับราคาหนึ่งคนก็คือเจ็ดฟรังก์นะคะ แต่แบบ ดิฉันไม่ไหวค่ะ กลัวความสูงนะ แล้วแบบมันคือมันไม่มีกระจกกั้นไม่มีอะไรเลยอะคือมันน่ากลัวมาก ป้าทุกคนเราเดินดูข้างในกัน ก่อนนะคะ ก่อนที่เราแบบจะเดินกลับไปที่ main station เนาะเดี๋ยวเราแบบเดินดูรอบๆเอ่อสวนสนุกตรงนี้กันนะคะ ไอ้ข้างหลังนี้คืออะไรนะเขาเรียกอะไรนะ ไม่รู้จักชื่ออะแต่รู้อะว่ามันแบบโคตรหวาดเสียวอะ คือเราอ่ะเป็นพวกที่เล่นเครื่องเล่นอะไรแบบนี้ไม่ได้เว้ย ก็คืออ้วกแตกจริงๆ ทุกคนเคยเล่นแค่แบบเรือไวกิ้งอ่ะ แล้วก็ลงมาก็คือแบบเวียนหัวไปสามวัน คือไม่สามารถเล่นอะไรแบบนี้ได้นะคะ ไปสวนสนุกได้แต่เล่นไม่ได้ คือยอมใจคนที่เล่นได้จริงๆ ไม่ไหว ข้างหลังนี้นะคะทุกคนมันเป็นเหมือนโอเปร่าเฮาส์เหมือนเป็นแบบเป็น theater เป็นเวทีการแสดงอะไรอย่างเงี้ยค่ะ วันนี้น่าจะมีงานแสดงเพราะว่าด้านหน้าเนี่ยคนยืนรอกันเต็มเลย แล้วก็เห็นคนน่ะถือช่อดอกไม้อะไรอย่างนี้ด้วยนะคะ น่าจะมีการแสดงวันนี้เนาะเดินออกมาจากสวนสนุกนะคะ ทุกคนข้างๆสวนสนุกเมื่อกี้ข้างๆ Opera House นะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นเหมือนกับ เอ่อ activity ทางน้ำอะไรอย่างเงี้ย เป็นกิจกรรมทางน้ำนะคะ ไม่ว่าจะเป็นแบบพายซับหรือว่าแบบพายเรือคายักนะคะ แล้วก็มีแบบพวกเรือยอชต์นะคะ จอดอยู่เต็มเลยนะคะ มีเรือเป็ดให้ถีบด้วยนะทุกคน น้ำใสมาก สำหรับตรงนี้นะคะทุกคนก็เป็นเหมือนกับ เป็นท่าเรือค่ะทุกคนตรงฝั่งนู้นนะก็จะเป็นเหมือนแบบเป็นเป็นเรือสำราญนะแบบเป็นเขาเรียกอะไรอ่ะเป็นเรือที่พาทัวร์อะไรอย่างเงี้ยแล้วก็จะมีเหมือนกับทางเดินให้ลงมา ตรงแม่น้ำอ่ะคือหลายจุดมากเลยประมาณ สามสี่ จุดที่แบบเป็นทางให้เดินลงมานะคะก็คือถ้าแบบมากับคนที่แบบว่า <laughs> คือถ้ามีเพื่อนมาด้วยก็จะแบบจะได้รูปสวยๆกลับไปนะคะแต่ว่าถ้ามาคนเดียวก็ จะต้องตั้งกล้องถ่ายเองนะคะซึ่งมันก็จะแบบ ตลกตลกเพราะว่าทุกคนก็จะมองเราที่ตั้งกล้องแล้วก็วิ่งมายิ้มให้กล้องอยู่คนเดียวเนาะ แต่คือวันนี้คือมันสวยมากจริงทุกคนซูริคคือสวยมาก สวยแบบฟ้าสวยแล้วก็แบบ คือเป็นเมืองใหญ่ก็จริงนะทุกคนแต่แบบไม่มีความวุ่นวายใดๆเลยอะคือแบบมีระเบียบมากรถก็ไม่เยอะคือคือดีอะทุกคนดีจริงๆ โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราก็เที่ยวฝั่งหนึ่งเสร็จแล้วนะคะเพราะว่าเมื่อกี้เนี่ยเราอะเดินวน เดินริมคลองมานะคะเดี๋ยวจะให้ดูนะ ก็คือเมื่อกี้นะคะเดินเดินมาทางริมคลองฝั่งฝั่งนี้นะคะจากเอ่อ main station แล้วเดี๋ยวขากลับเนี่ยเดี๋ยวเราจะเดินวนกลับนะคะไปทางฝั่งนู้นนะคะ คือรู้สึกว่าเอาจริงๆไหมทุกคนคือรู้สึกว่าเอ่อการเดินเที่ยวในเมืองซูริกอ่ะคือมันไม่ยากเลยเว้ยคือเราก็แบบเดินตามคลองมาค่ะคือแบบว่าข้างๆคลองก็จะมีแบบร้านอาหารมีโบสถ์มีอะไรอย่างเงี้ยแบบที่เป็นที่นิยมอ่ะนะคะแล้วก็ขากลับถ้าใครจะกลับแบบกลับไปทาง main station เหมือนเดิมก็คือเดินวนอีกข้างนึงกลับไปได้เลยนะคะคือเรารู้สึกว่าเออมันเที่ยวง่ายมากอะไรเงี้ยคือไม่ต้องนั่งรถบัสไม่ต้องนั่งรถรางอะไรก็ได้อะก็คือแบบเดินกระด้องกระแดงมาก็คือมาถึงซูริกใช่ไหมคะตอนประมาณ เก้าโมงยี่สิบ เก้าโมงครึ่งประมาณนี้แล้วก็กินข้องกินข้าวจนถึงสิบโมงใช่ป่ะ แล้วคือเดินเดินมารอบนึงแล้ว เพิ่งจะบ่ายโมงเองอะทุกคนก็ยังเหลือเวลาอีกแบบเยอะมากเลย เออก็เดี๋ยวไปเราเดินไปดูอีกฝั่งหนึ่งกันนะคะว่ามันจะมีอะไรน่าสนใจบ้างเนาะ ทุกคนแล้วเราก็มาเจอตลาดนัดของมือสองจ้า โอเคเดี๋ยวเรามาเดินดูกันนะว่าแบบมันมีอะไรที่แบบน่าสนใจบ้างนะทุกคน อันนี้เสื้อผ้าตัวละห้าฟรังนะคะทุกคน ซึ่งตลาดนะคะก็จะนู่นนะคะ ยาวไปถึงตรงนู้นเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราจะเดินผ่านตรงนี้กลับไปนะทุกคน เอ่อตรงนั้นก็จะเป็น Grossmünsterplatz นะคะ ก็คือเป็นโบสถ์ Grossmünster นะคะ ตรงนั้นที่เราเดินมา โอเคค่ะทุกคนในระหว่างทางที่เรากำลังจะเดินไปที่ Main Station นั้น เราก็เจอบันไดลับอีกแล้ว แต่ว่าขึ้นไปไหมไม่ขึ้นแล้วทุกคน คิดว่าถ้าขึ้นไปก็น่าจะเจอไอ้จุดชมวิวตรงนั้นนะที่เราขึ้นไปแล้ว ก็เดี๋ยวจะเดินต่อไปที่ Main Station แล้วกันนะคะ ทุกคนคะตอนนี้นะเราก็อยู่ที่สถานีซูริคแล้วนะคะ ก็รอรถไฟนะกำลังจะกลับบ้านเหลืออีกประมาณชั่วโมงหนึ่งนะคะ ก็คือเมื่อกี้นี้ไปแวะร้านเอเชียมานะคะ แล้วก็ไปเจอคุณแมวจ้าทุกคนคุณแมวช่อง Sweet Sweet กรี๊ดกร๊าดนะจ๊ะก็คือตัวจริงคุณแมวคือแบบหน้าใสกิ๊กมากเธอ เออแล้วแบบคือเหมือนใน YouTube ไหมไม่ค่อยเหมือนนะ แต่ว่าเห็นแล้วก็คือแบบต้องมองซ้ำว่าเฮ้ยใช่หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยเออก็เลยแบบเรียกไป แล้วก็เออใช่จริง ๆ ด้วยอะไรอย่างเงี้ยคือแบบตัวจริงแบบหน้าใสกิ๊กมากอะทุกคนคะเราแอบมาเจอคุณแมวนะคะ ช่องสวีทกรีดกราดนะคะ ในร้านเอเชียนะคะ
สวัสดีค่ะ คุณอะไรคะเนี่ย
ชื่อชื่อปูค่ะ
อ๋อ คุณปู
ดีใจนะคะ ได้เจอคุณแมวคือแบบ
ดีใจเช่นกันค่ะ <chuckles>
เพิ่งเลิกงานใช่ไหมคะแต่งตัวเพิ่งเลิกงาน
เพิ่งเลิกงานเลยค่ะ เหนื่อยมากค่ะ เอา เอาทุกอย่างออกแล้วค่ะ ก็จะเหนื่อยนิดหนึ่ง นี่กำลังจะทำคลิปเล่าเรื่อง เอ่อ เมื่อกี้ผู้โดยสารเช็กอินไปโตเกียวแล้วบินไม่ได้ก็เดี๋ยวก็กำลังจะเล่าพอดีใช่
อ๋อ ก็เล่าเรื่องนั้น ก็ตอนนี้นะคะ นั่งรอรถไฟนะคะ อีกประมาณชั่วโมงหนึ่งคือร้อนมากทุกคนร้อนแบบไม่ไหวแล้วก็เลยแบบอยากได้อะไรแบบใส่น้ำแข็งนะคะ เย็นๆแบบอารมณ์แบบเป๊ปซี่ใส่น้ำแข็งอะไรอย่างเงี้ยก็คือสิ่งที่จะใส่น้ำแข็งได้ในประเทศนี้มั้งก็หนีไม่พ้น Starbucks นะคะทุกคนอันนี้เป็นสตรอเบอรี่อาไซคืออร่อยมาก แล้วคือแบบร้อนมากร้อนแบบกินน้ำเท่าไหร่ก็คือระเหิดออกมาเป็นเหงื่อหมดนะคะ แล้วเมื่อกี้ไปร้านเอเชียมาก็ ไปได้สิ่งนี้จ้า สิ่งที่เรียกว่าครกกับสากทุกคน คือหนักมากหนักไม่ไหวหนักจนต้องแบบกองไว้กับพื้นอะคือคนเต็มคนเต็ม main station มากแล้วก็แบบไม่มีที่นั่งเนี่ยก็ต้องมายืนแบบยืนตรงกรงเหล็กเว้ยอนาถาสุดๆแล้วคือร้านเอเชียร้านเนี้ยถึงขั้นมีต้มจับอะเขาเรียกอะไรต้มจับอุบลอะที่เป็นต้มจับแห้งแล้วก็มีน้ำซุปอะไรเงี้ยก็ซื้อมาด้วยค่ะก็เดี๋ยวถ้ามีโอกาสก็เดี๋ยวจะลองทำกินดูนะว่ารสชาติมันจะเป็นยังไงมันจะอร่อยหรือเปล่านะ ก็เดี๋ยว เดี๋ยวนั่งรอรถไฟเนาะ